ไม่ต้องถามผมจัดมาให้แล้วครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมหินวินนิ่งเช่นเดิมครับ วันนี้นี่มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิม แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยก็ฝากครอบครัวของหินวินนิ่งด้วยละกัน ในครอบครัวฟุตบอลของเรานะครับ ก็ต้องบอกว่ามีทีมงานบอลคุณภาพ และก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศ ได้คอยคัดสรรแนวทางฟุตบอลไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเน้นตัวชุดโครงการนะครับ ชอบแบบไหนเนี่ยจัดแบบนั้นกันได้เลย ที่สำคัญเนี่ยเข้ามาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับทุกคน และจะพบกับความฟินความสดชื่นเหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวครับ บอลน่าเชียร์ในวันนี้นะครับก็จะหยิบยกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปมาฝากทุกคนครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกัน เป็นการพบกันระหว่างมอลโดวาพบกับนอร์เวย์ครับ คู่นี้เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย อยากให้ไปมองทางฝั่งของทีมเยือนอย่างนอร์เวย์จะดีกว่านะครับ ในเรื่องของระบบทีมและก็ศักยภาพนักเตะเนี่ยเหนือกว่าทางฝั่งของมอลโดวาอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของ head to head เจอกัน 4-5 ครั้งหลังสุด นอร์เวย์เนี่ยก็แทบจะเก็บชัยชนะได้แทบทุกนัดนะครับ วันนี้เนี่ยในเรื่องของกระแสเนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของนอร์เวย์เนี่ยก็สมเหตุสมผลด้วย ลูกแรกมาไวมีไหลอย่างแน่นอนครับ เลือกเชียร์ทางฝั่งของนอร์เวย์มีโอกาสได้เฮมากกว่าครับ และสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเช็คพบกับหมู่เกาะแฟโรครับ คู่นี้เนี่ยถ้าหากว่ามองในเรื่องของคุณภาพของทีมนะครับก็ต้องยกให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเช็คเลยครับแต่อย่ามองข้ามทางหมู่เกาะแฟโรนะครับหมู่เกาะแฟโรเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยเล่นสู้ได้ดีเหลือเกินนะครับเจอกับเดนมาร์กเนี่ยนะครับก็สามารถทำประตูใส่เดนมาร์กได้นะครับเจอกับสกอตแลนด์เนี่ยก็เรียกได้ว่าแพ้ไม่ขาดนะครับเจอกับออสเตรียเนี่ยก็แพ้ไม่ขาดนะครับในเรื่องของกำแพงวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างแอบแรงสักหน่อยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหมู่เกาะเฟโรบุกมาเยือนนะครับก็น่าที่จะแพ้ไม่ขาดเลยครับวันนี้เลือกเชียร์ทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรจะดีกว่านะครับและสำหรับคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างอิสราเอลพบกับเอสโตเนียครับคู่นี้เนี่ยก็เตะสนามกลางนะครับเนื่องด้วยปัญหาภายในประเทศของอิสราเอลวันนี้เนี่ยทำให้พวกเขาต้องออกมาเล่นนอกบ้านเนาะแต่ยังคงความได้เปรียบอยู่ครับในเรื่องของสถิติ head to head เนี่ยเจอกัน3ครั้งหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของอิสราเอลที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง3ครั้งเลยนะครับเก็บชัยชนะได้แบบ clean sheet ทั้ง3ครั้งเลยในเรื่องของผลงานนะครับและก็ในเรื่องของระบบทีมเนี่ยยังเชื่อว่าทางฝั่งของนะครับอิสราเอลเนี่ยมีดีกว่าอย่างทางฝั่งของเอสโตเนียอย่างแน่นอนครับวันนี้นะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของอิสราเอลมีโอกาสได้เฮมากกว่านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ3ตัวที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ